ไขมันอุดตันเส้นเลือดเนี่ยนะคะ สมมตินี่คือหลอดเลือดของเรานะคะอ่าเวลาไขมันเขาอุดตันเส้นเลือดเนี่ย สิ่งที่ไปเกาะเนี่ยนะคะ จริงๆเราไม่ใช่ไขมันอย่างเดียวนะคะ ยังเป็นเรื่องของลิ่มเลือดเรื่องของแคลเซียมด้วยนะ การที่ในเลือดเราเนี่ยไขมันสูงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้ไขมันอุดตันเส้นเลือดนะ มันจะต้องมีเรื่องของหลอดเลือดอักเสบ อักเสบมาจากอะไรแน่นอนแหละ อักเสบมาจากอ่ะอนุมูลอิสระเอ่ยเรื่องของน้ำตาลนะน้ำตาลเป็นตัวการที่สำคัญมากๆนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะอักเสบเกิดขึ้นในในในหลอดเลือดได้ ยังมีตัวอื่นนะคะ การทานน้ำมันที่ไม่ถูกต้องน้ำมัน เอ่อน้ำมันทำกับข้าวนี่แหละ ทานไม่ถูกต้องก็เป็นสารก่อการอักเสบได้ แต่ตัวร้ายที่สุดคือน้ำตาล ทีนี้พอหลอดเลือดเราอักเสบแล้วเนี่ย อักเสบปุ๊บเป็นเอ่อเป็นรอยถลอกเล็กๆ ภายในหลอดเลือดเนี่ยร่างกายเขาต้องซ่อมเขาจะดึงไขมันดึงแคลเซียมเนี่ยค่ะมาโปะไว้เนาะ ยิ่งอ่าเมื่อกี้เนาะน้องนิชานะคะบอกว่าเป็นโรคไตเป็นโรคไตเนี่ยคือค่าฟอสฟอรัสในเลือดมันอาจจะสูงนะคะทำให้เอ่อร่างกายก็จะดึงแคลเซียมออกจากกระดูก จะมีภาวะกระดูกกระดูกบางได้ด้วยเนาะคนที่มีภาวะไตเสื่อมเรื้อรัง และแคลเซียมก็ล่องลอยอยู่ในเลือดเราเยอะมากเลย พอเส้นเลือดเราถลอกเนี่ยค่ะเขาก็จะดึงตัวไขมันกับแคลเซียมนี่แหละมาปิดไว้นะคะมาปิดไว้รวมถึง ก็จะทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยเปราะด้วย จึงเป็นเหตุให้เมื่อถึงวันที่มันอุดตันพอสมควรเนี่ยค่ะ ก็จะต้องทำการผ่าตัดเนาะผ่าตัด ไม่ไม่บอลลูนก็บายพาสนะคะ
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ